สวัสดีค่ะ จาก Ribbon DIY by Mungmee Channel นะคะ วันนี้จะมาสอนทำเหรียญโปรยทานเป็นรูปขนมทองหยิบทองหยอดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือทองหยิบนะคะ อันนี้คือทองหยอด ส่วนทองหยอดก็คือไม่ต้องสอนก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นส้มใช่ไหมคะ ทุกคนทำเป็นหมดแล้ว ถ้ายังทำไม่เป็นก็ไปดูคลิปส้มได้เลยนะคะ ทำแบบเดียวกับส้ม แต่ริบบิ้นที่ใช้ก็คือใช้เบอร์2แบ่งครึ่งนะคะ หรือไม่งั้นก็เบอร์3แบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกที่ริบบิ้นเราจะแนะนำริบบิ้นนิดนึงค่ะ ก็คืออันนี้เราใช้กากเพชร แต่อันนี้เราใช้ตัวใหญ่อะค่ะ คือใช้ตัวนี้เป็น TW นะคะ อันนี้เป็นเบอร์9แล้วก็มาแบ่งเอา เนื้อก็จะค่อนข้างแข็งนิดนึงก็คือแต่ทำง่ายค่ะ ตัวนี้จะทำง่าย ส่วนเป็นกากเพชรทึบตัวนี้เวลาทำอาจจะยากนิดนึง แต่แนะนำให้แบ่งออกประมาณให้เหลือ8มิลนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เหลือประมาณนี้ ถึงจะได้ไซส์ที่ได้เป็นขนาดนี้นะคะ ไม่งั้นก็ต้องใช้เป็นสีเหลืองหรือว่าสีทองเบอร์3แบ่งครึ่งอะค่ะ ส่วนตัวนี้ค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ เวลาตอนทำอาจจะเด้งคืนนิดนึง อันนี้แบ่งครึ่งได้เลยนะคะ เบอร์2ไซส์นี้จะดูใหญ่กว่าสีทองเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ แบ่งครึ่งได้เลย โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
Round one.
ตัดริบบิ้นที่ความ ยาวประมาณ
Ready, go!
23 นิ้ว หรือว่าประมาณ 60 เซนนะคะ 60 หรือว่า 55 ก็ได้ค่ะ เอาเป็น 23 นิ้วแล้วกันนะคะ จำได้ง่ายๆดี จำนวน 4 เส้น อันนี้เราใช้เป็นเบอร์ 9 แล้วก็แบ่งให้เป็น 4 แบบนี้ โอเค แล้วเราก็ทบครึ่ง พอทบครึ่งเสร็จแล้ว ก็จับเส้นที่ 1 มา เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ขึ้นฐาน 4 นะคะ เส้นที่ 3 ก็คล้องเส้นที่ 2 แบบนี้ พอเส้นที่ 4 เราก็จับสอดเข้าเส้นที่ 1 แล้วก็ดึงเส้นที่ 3 ลอดไป ก็จะคล้องกันแบบนี้นะคะ ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับตรงนี้เส้นล่างเฉียงขึ้นด้านบนขึ้นฐาน 8 พับไปแบบนี้ เส้นฝั่งขวาก็เฉียงบนซ้ายพับไปค่ะ ตรงกลางตรงนี้ก็พับเฉียงลงล่าง แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้าย จับมาสอดตรงนี้ค่ะ สอดเพื่อล็อกริบบิ้น เสร็จแล้วเราก็ กดลงให้แน่นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ฐาน8เป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นขั้นตอนแรกเราจะขึ้นแบบตัวส้มก่อน ก็จับมาแบบนี้ จับเส้นที่1มา 2ทับเส้นที่1 3ทับไป 4ทับ คือจับทับกัน4เส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยเส้นที่อยู่ข้างล่างสุดลง แล้วจับที่เส้นที่อยู่รากฐานแบบนี้ขึ้นไปทับข้างบนค่ะ แล้วก็ปล่อยเส้นตรงนี้ลง จับเส้นนี้ทับขึ้นไป ทำวนไปจนครบเลยนะคะ ก็คือปล่อยเส้นล่างลง จับเส้นข้างล่างขึ้นไปทับ ปล่อยล่างสุดที่เราจับลง แล้วก็จับเส้นข้างล่างขึ้นไปทับ พอเส้นข้างล่างนี่หมดแล้วใช่ไหมคะ เราจะเหลืออยู่ในมือ4เส้น เราก็จะปล่อยล่างสุดที่เราจับไว้ลง ให้เหลือ3เส้นนะคะ พอเหลือ3เส้นเสร็จ เราก็จะพลิกขึ้นมานิดนึง แล้วก็จับเส้นข้างล่างสุด คือเส้นที่1สอดเข้าช่องที่1ค่ะ เส้นที่2ถัดไปก็คือสอดเข้าช่องที่1ไปออกช่องที่2แบบนี้นะคะ เส้นที่3สอดเข้าช่องที่1ไปออกช่องที่3ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกหงายขึ้นมา ดึงให้กระชับค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะใส่เหรียญกันก่อนนะคะ ก็ใส่เหรียญเข้าไป นี่ค่ะ ใส่เหรียญเสร็จเราก็จะดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปิดตรงนี้แบบเดียวกับวิธีทำส้ม ก็คือจับเส้นใดก่อนก็ได้1เส้น พาดไปหน้าเส้นที่3แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำวนไปก็คือจับเส้นถัดไปพาดไปหน้าเส้นที่3ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายจับไว้กดไว้แล้วก็เวลาเราทำเราก็จะหมุนได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ เส้นถัดไปก็คือจับพาดมาหน้าเส้นที่3พาดหน้าเส้นที่3มันจะสับหว่างอย่างนี้เรื่อยๆนะคะพาดหน้าเส้นที่3จนเหลือ3เส้นคือ3เส้นนี้ เหลือแบบนี้แล้วเราก็หมุนกลับมานิดนึงเอาเส้นที่อยู่เส้นแรกที่อยู่ด้านหน้าสุดสอดไป3ช่อง ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็สอดไป3ช่อง เส้นถัดไป แบบนี้นะคะ สอด3เช่นเดียวกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะดึงให้กระชับค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะทำ ด้านบนละ ทีนี้เราก็จะทำมุมแฉกมุมเหลี่ยมของมันแล้วนะคะ ก็คือจับเส้นใดก่อนก็ได้1เส้น พาดไปหน้าเส้นที่2คือเส้นนี้นะคะ พาดไป2เส้นนะคะ หน้าเส้นที่2แล้วก็ทำวนไปแบบเมื่อกี้ จับ1เส้น พาดไปหน้าเส้นที่2โดยใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายกดไว้แบบนี้นะคะ จับ1เส้น พาดไปหน้าเส้นที่2จับ1เส้น พาดไปหน้าเส้นที่2แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็หมุนใช้มือด้านนี้หมุน จับ1เส้น พาดมาหน้าเส้นที่2พาดมาหน้าเส้นที่2จนเหลือ2เส้น พอเหลือ2เส้นอย่างนี้แล้วก็หมุนนิดนึง ให้เส้นแรกอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็จับเส้นแรกสอดไป2ช่อง เนี่ยค่ะ สอดตรงนี้นะคะ เข้าไป2ช่อง อันนี้ก็สอดไป2ช่อง จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ดึงให้ได้รูปทรงที่สวยงาม ก็จะประมาณนี้ แล้วมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังจะมีรอยโป่งๆแบบนี้ใช่ไหมคะ คือไม่สวยงาม ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ตอนเราทำ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บ ปิดอีกรอบนึงนะคะ โอเค แล้วเราก็ปิดเลย โดยการจับเส้นใดก็ได้1เส้น พาดไปหน้าเส้นที่3 ทำแบบรอบแรกอะค่ะ พาดไปหน้าเส้นที่3ให้พาดทำวนให้ครบเลย พาดไปหน้าเส้นที่3นะคะ นี่ค่ะ พาดไปแล้วก็นี่ ก็จะเหลือ3เส้น ที่เราจะต้องเก็บไว้สอด แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับเส้นที่อยู่ด้านในสุด สอดไป3ช่อง การสอดตรงนี้ มันอาจจะติดตรงเมื่อกี้ค่ะ รอยโป่งเมื่อกี้ ให้ดันริบบิ้นถอยกลับมานิดนึง เพื่อให้เป็นร่องที่เราจะสามารถสอดไปได้ง่ายๆนะคะ ก็สอดไปนี่ค่ะ 3 1 2 3 ก็คือสอดลอดไปแบบนี้ เส้นถัดไปก็สอดมา3เส้นนี้ก็3นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมา เราก็ดึงให้กระชับอีกทีนึง ทีนี้ก็จะสวยแล้วนะคะ เห็นปะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาสอด เก็บปิดด้านบนอีกหนึ่งรอบ ก็คือจับเส้นใดก่อนก็ได้หนึ่งเส้น สอดไป2ช่อง เห็นไหมคะ สอดไป2ช่อง แบบนี้ แล้วก็ถอยหลังกลับมา แล้วก็สอดไป2ช่อง นี่ค่ะ ถอยหลังกลับมา สอดไป2ช่อง อันนี้ก็ถอยหลังกลับมา สอดไป2ช่อง ถอยกลับมา ทำให้ครบทุกเส้น โอเค พอเรียบร้อยแล้วเราก็ดึงอีกหนึ่งรอบ โอเคค่ะ เราจะไม่ตัดปลายริบบิ้นในขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าริบบิ้นบางตัวเวลาเราตัดปลายตรงนี้แล้วมันจะเด้งคืนกลับมาแบบนี้ แล้วก็เนื้องานเราจะไม่สวยนะคะ เราจะสอดเก็บด้านท้ายหนึ่งรอบเพื่อให้ด้านหน้ามันแน่นนะคะ โอเค เพื่อให้ริบบิ้นไม่ถอยกลับด้วย ก็สอดไป3เส้นค่ะ สอด ตรงๆไปเลยค่ะ ก็จะ ไปอย่างนี้เหมือนสอดเก็บทั่วไปอะค่ะ ตัดริบบิ้น 23 นิ้วนะคะ จะทำได้พอดีเลย จะเหลือปลายเล็กน้อยประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็จะเรียบร้อยละขนมทองหยิบของเราของแม่ทองกีมา ในบุพเพสันนิวาสนะคะ สอดเก็บเรียบร้อยแล้วก็เช็คงานให้สวยงาม แล้วเราก็ตัดเก็บเลยค่ะ ตัดปลายริบบิ้นออกเลย นี่จะได้ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็จะได้ขนมทองหยิบ ถ้าใครจะเอาไปใส่ถ้วยอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆขนมทองหยิบถ้าสมมติว่าไม่วางบนใบตองแบบนี้ก็จะมีถ้วยใส่ด้วยใช่ไหม ส่วนทองม้วน น่าจะทำ อันนี้ไม่ใช่ทองม้วนทองหยอดค่ะ ขอโทษที ทองหยอดทุกคนน่าจะทำได้แล้ว ถ้าทำไม่ได้ให้ไปดูคลิปส้มนะคะ ทำแบบเดียวกับส้มเลยนะคะ แบบนี้ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามชมกัน ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ